ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี นครปฐมเป็นเลขที่ เก้า ศูนย์ เก้า ต้นทางจากสถานี กรุงเทพปลายทางสถานี น้ำตก ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ ได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไป และข้ามไปมาระหว่างชานชาลา โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ อีกสักครู่จะมีขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ เก้าศูนย์เก้า และขบวนที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง จอดเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
โปรดทราบที่นี่สถานี นครปฐมก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ